สถานการณ์น้ำในพื้นที่ภาคเหนือส่งผลให้หลายจังหวัดได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะที่จังหวัดน่าน แพร่ เชียงราย และพะเยา ซึ่งหลายจุดสถานการณ์เริ่มคลี่คลายแล้ว แต่ยังต้องเฝ้าระวังในพื้นที่จังหวัดสุโขทัย เนื่องจากน้ำจากจังหวัดแพร่ไหลเข้าสู่พื้นที่จังหวัดสุโขทัยแล้ว โดยนายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ลงพื้นที่บริเวณริมตลิ่งแม่น้ำยม สั่งคุมเข้มเสริมแนวป้องกันกระสอบทรายสองฝั่งแม่น้ำยม โดยเน้นจุดเสี่ยงที่อาจเกิดภาวะน้ำล้นตลิ่งตลอดแนวแม่น้ำยม ใน4อำเภอตอนล่าง ได้แก่อำเภอสวรรคโลก อำเภอศรีสำโรง อำเภอเมือง และอำเภอกงไกรลาศ
ณขณะนี้เรารับศึกด้านเดียวคือน้ำจากแม่น้ำยมนะครับแล้วก็เราก็เคยรับแต่ว่าปีนี้เนี่ยมันมีความต่างคือปริมาณน้ำที่มันมีมามากก็ทำให้เราต้องมีการเตรียมการที่เพิ่มมากขึ้นที่รองรับกับมวลน้ำที่มากขึ้นถ้าถามว่าไหวไหมนะครับเราเต็มที่
ขณะที่นายสุริยพล นุชอนงค์ รองอธิบดีกรมชลประทานกล่าวว่ากรมชลประทานใช้ทุ่งบางระกำหน่วงน้ำและรับปริมาณน้ำหลากจากภาคเหนือเพื่อลดผลกระทบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยและพิษณุโลกเบื้องต้นรับน้ำหลากไปแล้วเกือบ 19 ล้านลูกบาศก์เมตรพร้อมวางแผนบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ด้วยการปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านประตูระบายน้ำในพื้นที่แม่น้ำยมสายหลักควบคู่กับการปรับเพิ่มการระบายน้ำแม่น้ำยมลงสู่แม่น้ำน่านโดยยังสามารถรับน้ำได้อย่างเต็มศักยภาพตามแผนบริหารจัดการน้ำที่กำหนดไว้ 400 ล้านลูกบาศก์เมตร รวมพื้นที่รับน้ำ 265,000 ไร่ ทั้งนี้ด้วยปริมาณน้ำเหนือเขื่อนที่เพิ่มขึ้นทำให้เขื่อนเจ้าพระยาต้องระบายน้ำเพิ่มโดยสำนักชลประทานที่ 12 จังหวัดชัยนาทออกหนังสือแจ้งเตือนสถานการณ์น้ำไปยังผู้ว่าราชการจังหวัด 7 จังหวัด ประกอบด้วยอุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา และลพบุรี เพราะปริมาณน้ำเหนือเขื่อนเพิ่มมากขึ้นจำเป็นต้องปรับเพิ่มการระบายน้ำให้อยู่ในเกณฑ์ 500-700 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ระหว่างวันนี้จนถึงวันที่ 30 สิงหาคมนี้ ส่งผลให้พื้นที่ท้ายเขื่อนตั้งแต่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทไปจนถึงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปริมาณน้ำสูงขึ้น 1-1 เมตร 20 เซนติเมตร ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้านนายวิษณุทรัพย์สมพล รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่ากรุงเทพมหานครเตรียมพร้อมรับสถานการณ์น้ำเหนือไหลหลากโดยเสริมกระสอบทรายตามคันกั้นน้ำให้สูงขึ้นจากแนวเดิมและจัดเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตามจุดเสี่ยงน้ำท่วมแจ้งเตือนประชาชนให้เฝ้าระวังและเตรียมการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงเพื่อให้สามารถป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยได้อย่างรวดเร็วมาริชโยรายงาน